ครับ สวัสดีครับ ชื่อแอนครับ high roller ครับผม ครับ ก็เมื่อวานก็เล่นปกติก็มีชิปขึ้นลงสวิงปกติครับผม แล้วก็มีวันนี้ miss action ไปตอนเช้า ก็คือว่าผมจะ check raise เขาไม่ให้เขา flush draw อ่าฮะถ้าพอ miss action ไปคือชิปมัน drop ไปก่อน ก็เลยทำให้เสีย action ไป ผมก็เลย short เลย แล้วก็ชิปเหลือประมาณ 300,000ครับผม ก็ประคองมาแล้วก็เล่นเล่นจนกลับมา chip deep แล้วก็มาพลาดโต๊ะ final เมื่อกี้ครับผม พอดีว่าเขา jam all in มาผมมี queen 10 แล้วพอดีผมมี 10 ผมคิดว่าใน range เขาเป็นพวก king ace อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ flush draw หรือstraight draw flush draw ทั้งคู่ แล้วมันเขา3 way ผมก็เลยมี 10บล็อกอยู่ ก็เลยคิดว่าถ้าเขายัง flush draw 10 ผมก็มี queen 10 คือบล็อก 10 แล้วก็มี queen top pair อยู่ครับผมก็เลย call jam ไปก็เลย bust ครับผม ก็พอใจนะครับก็คือเป็นครั้งแรกด้วยที่ได้เข้าโต๊ะ final แล้วก็ตั้งใจเล่นเต็มที่แล้วครับผม ก็ยังขาดประสบการณ์อีกเยอะก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บเกี่ยวไปครับ